ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Thai War Machines วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับข้อมูลล่าสุดและลึกที่สุดเกี่ยวกับเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนรุ่นใหม่ล่าสุดจากสหรัฐอเมริกา นั่นคือ บี สอง Spirit เอส พี รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังสร้างความตื่นเต้นให้กับวงการทหารทั่วโลก และแน่นอนว่าข่าวนี้น่าสนใจเป็นพิเศษสำหรับแฟนๆ ในประเทศไทยที่ติดตามเทคโนโลยีทางการทหารและยุทโธปกรณ์ล้ำสมัย บี สอง Spirit เอส พี รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นการพัฒนาขั้นสูงสุดของตระกูลเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนที่เคยมีชื่อเสียงอย่างยาวนาน ด้วยรูปร่างที่ออกแบบมาเพื่อหลบเรดาร์ขั้นสุดยอด ทำให้มันสามารถปฏิบัติภารกิจลึกเข้าไปในเขตศัตรูโดยไม่ถูกตรวจจับ เทคโนโลยีที่ถูกปรับปรุงใหม่นี้ทำให้ บี สอง Spirit เอส พี เป็นมากกว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดทั่วไป มันคือ อาวุธยุทธศาสตร์ ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อรองรับสงครามยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีป้องกันขั้นสูง เครื่องบินรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบให้สามารถบรรทุกอาวุธที่หลากหลาย ตั้งแต่ระเบิดนำวิถีแม่นยำสูงจรวดขีปนาวุธพิสัยไกลไปจนถึงอาวุธนิวเคลียร์ขนาดเล็ก ทำให้มันมีความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเชิงรุกหรือการป้องกันขั้นสูง สิ่งที่น่าทึ่งคือเทคโนโลยีล่องหนหรือ Stealth ของ บี สอง Spirit เอส พี รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถูกพัฒนาให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเดิม โดยลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ลงอย่างมาก รวมถึงวัสดุผิวเคลือบใหม่ที่สามารถดูดซับคลื่นความร้อนได้ดีกว่าเดิม ทำให้มันแทบจะหายไปจากการตรวจจับทั้งทางเรดาร์และระบบอินฟราเรด เมื่อรวมกับระบบควบคุมการบินขั้นสูง ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างเงียบและรวดเร็ว กองทัพสหรัฐอเมริกาได้ลงทุนงบประมาณมหาศาลเพื่อพัฒนา บี สอง Spirit เอส พี สองศูนย์สองห้า ซึ่งนับเป็นหนึ่งในโครงการที่มีความลับสูงสุดของโลก เครื่องบินลำนี้มาพร้อมกับระบบคอมพิวเตอร์ที่ล้ำสมัย ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ที่สามารถวิเคราะห์สภาพแวดล้อมและปรับกลยุทธ์การบินแบบเรียลไทม์ ทำให้สามารถรับมือกับสภาพสนามรบสมัยใหม่ที่เต็มไปด้วยภัยคุกคามได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้ บี สอง Spirit เอส พี รู้ตำแหน่งของภัยคุกคามก่อนที่จะถูกตรวจพบ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำคัญในการทำสงครามสมัยใหม่ และด้วยระบบสื่อสารที่เข้ารหัสความปลอดภัยสูง มันสามารถทำงานร่วมกับเครื่องบินรบไร้คนขับและระบบป้องกันภัยทางอากาศอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับขุมพลังของเครื่องบินรุ่นใหม่นี้ บี สอง Spirit เอส พี สองศูนย์สองห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์รุ่นพัฒนาใหม่ที่ให้แรงขับสูงกว่าเดิม แต่กลับลดการใช้เชื้อเพลิงลงทำให้สามารถบินได้ไกลกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ขีดความสามารถนี้ทำให้มันเหมาะอย่างยิ่งสำหรับปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์ที่ต้องการความเร็ว ความเงียบและระยะทำการที่ยาวนาน สำหรับประเทศไทยและประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การพัฒนาเทคโนโลยีแบบนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะมันจะเปลี่ยนสมดุลทางการทหารในระดับโลก การมี บี สอง Spirit เอส พี สองศูนย์สองห้า ทำให้กองทัพสหรัฐอเมริกาสามารถปฏิบัติการได้ครอบคลุมทั่วทุกมุมโลก รวมถึงภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ ซึ่งอาจมีผลกระทบต่อความมั่นคงและยุทธศาสตร์การป้องกันของประเทศต่างๆ บี สอง Spirit เอส พี รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังถูกออกแบบให้สามารถทำงานร่วมกับเครื่องบินรบรุ่นใหม่ เช่น เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ และเครื่องบินรบไร้คนขับ ยู เอ วี ได้อย่างเต็มรูปแบบกองทัพสหรัฐอเมริกาตั้งเป้าที่จะใช้เครื่องบินรุ่นนี้เป็นศูนย์กลางของเครือข่ายการโจมตีทางอากาศ ในอนาคตทำให้การปฏิบัติการมีความรวดเร็ว แม่นยำและยากต่อการสกัดกั้น อีกหนึ่งจุดเด่นของเครื่องบินรุ่นใหม่นี้คือความสามารถในการบรรทุกอาวุธนิวเคลียร์แบบ Tactical Nuclear Weapon ซึ่งมีพลังทำลายล้างสูงแต่ควบคุมได้ ทำให้กองทัพสหรัฐอเมริกามีความยืดหยุ่นในการตอบโต้ภัยคุกคามจากประเทศคู่แข่ง นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระบบอาวุธเลเซอร์พลังงานสูงสำหรับป้องกันตัวเองจากขีปนาวุธและเครื่องบินข้าศึก ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่หลายประเทศยังไม่สามารถพัฒนาได้ สำหรับแฟนๆ ช่อง Thai War Machines การติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ บี สอง Spirit เอส พี สองพันยี่สิบห้า เป็นสิ่งสำคัญเพราะเทคโนโลยีเหล่านี้มีแนวโน้มที่จะเข้ามามีบทบาทในภูมิภาคของเราในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นในเชิงยุทธศาสตร์ความมั่นคงหรือการแข่งขันทางการทหาร และที่น่าสนใจคือหลายประเทศในเอเชีย รวมถึงประเทศไทยเองก็กำลังพิจารณาการพัฒนาเทคโนโลยีด้านการบินล่องหนเพื่อใช้ในกองทัพ การรู้จักจุดแข็งและขีดความสามารถของ บี สอง Spirit เอส พี สองพันยี่สิบห้า จึงเป็นข้อมูลที่มีค่าอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่สนใจยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ เมื่อเรามองภาพรวมแล้ว บี สอง Spirit เอส พี รุ่นใหม่ สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินรบแต่คือ อาวุธทางยุทธศาสตร์ ที่จะเปลี่ยนแปลงสนามรบของโลกในอนาคต มันสามารถเจาะทะลุการป้องกันที่ซับซ้อนที่สุด สามารถโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำระดับเซนติเมตร และสามารถกลับออกมาโดยไม่ถูกตรวจจับเลยแม้แต่น้อย ถ้าคุณชื่นชอบการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเทคโนโลยีการทหารและอาวุธล้ำสมัย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thai War Machines ของเราเพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดพิเศษเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์ใหม่ๆที่เรานำมาฝากกันทุกสัปดาห์และถ้าคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับ บี สอง Spirit เอส พี สองพันยี่สิบห้า หรืออยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอาวุธรุ่นไหนในอนาคต อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ด้านล่าง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ